จะเข้าไปแล้วนะครับ ไป เดินเข้าไปที่ อะไรนะ นี่เลย อบต.สังขะ เสาร์อาทิตย์ เปิดอังคาร ถึงศุกร์ เปิดอังคารถึงศุกร์เก้าโมงถึงแปดเสาร์อาทิตย์ ปิดทุกวันจันทร์
โอ้ยมีหุ่นยนต์ด้วย
ไปเข้าไป ปลอดสาร
เขาไม่ใช่หุ่นยนต์ที่อะไรนะดราก้อน มังกร
ผักปลอด
มาเดินเองเลย
เอาเจ๊วิ่งเองเลยวิ่งเลย
อ่า มีมังกรไฟใช่ลูก
ก่อนไฟ
ฮะ มันน่าใช่แม่ไหนดูเมนดูพ่อสิ
มัชแมนนะมัชแมน
มันมันตุงตุงใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันแม่อุ้ม
เออเนี่ยผัก
เห็นไหม ช่วยด้วย
ตัวนี้เป็นมังกรมัชแมนนะมัชแมน มัชแมนมังกรไฟพ่นเลย พ่นเลย
ไม่เอาโทรศัพท์มาเลย
มัชแมนนี่ชิงช้า ชิงช้าด้วยพ่อซื้อมาแล้วชุดหนึ่งเดี๋ยวไปนั่ง หลังบ้าน
นี่ไงสลิง
มาถ่ายรูปกันก่อนเอาหน้ามาทางนี้หันหน้ามา ถ่ายรูปกับมัชแมน
ถ่ายรูปกับพ่อก่อน
เอามัชแมนมัชแมนทางนี้ไปเจ๊
หาพ่อก่อนยิ้มแป้นด้วย
หันหน้ามาทางนี้
เดี๋ยวพาไปนี่ให้ถ่ายรูปก่อน
ไปขี่มัชแมนไหม มาหาเชียร์มัชแมนเจ๊หนึ่งสอง ทางนี้ หนึ่งสองสามโอเคปะไปนั่งปะ ไปเดินเข้าไปนะครับ อ๋ออยู่ติดถนนสุรินทร์สังขะนะครับลำดวนสังขะ
อ้าวไหนบอกจะไป
ก็อยู่ซ้ายมือเลยเนาะ
มาวิ่งไปเลย
เมื่อกี้ก็มีชิงช้านะครับชิงช้าให้นั่ง มีใบพัด เนาะ ที่นี่ก็ทุกคนที่แวะมาก็ นะครับผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามา
เออมีม้ากระดกไปไหมเคยนั่งม้า
เดินดูได้นะครับ
นั่งไหมครับ
ก็ มีสถานที่ของเทศบาลนะก็สร้างไว้นะครับมีสวนวงกต สวนวงกตเออมันยังไม่ตัดหญ้าก็ ไม่เป็นไรนะครับ อืมสวนวงกต ช่วงนี้มีข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเนี่ยพี่เจ๊เห็นนี่พี่ตาย พี่เจ๊ก็เห็นพี่ตายเออ เพื่อนพี่ตายเขา นั่งถ่ายกับพี่ตายไหม เออพี่ตายโอ้จะปากอีก อ่ะหันหน้ามาถ่ายกับพี่ตายกอดคอพี่ตายหน่อย กอดคอพี่ตายหน่อยกอดคอกอดคอทำไง หันหน้ามาทางนี้ ฮะพี่ตาย
เสียงรถลูกเสียงรถดัง
ฮะทางโน้นไหมพี่อะไรนั่น พี่อะไรในการ์ตูนมีไหม ฮะพี่อะไรวิ่งไปหาพี่นะ สวยนะตรงนี้นี่วิวสวยเนี่ยมาหน้ามา โอเจ๊ครับ โอเคนะ โอเคเยี่ยม สำหรับเด็กที่นะครับมาวิ่งก็ ดูแล ให้เขาวิ่งไปเล่นไป มีเพื่อนเล่นเป็นตุ๊กตา
ร้อนนิดหน่อยนู่นมีรถเวสป้าด้วย
แม่มาดูมาดู วิวสวยนะ เออ
มานั่งแม่นั่งด้วยอ่ะ
นั่งเลยลูกนั่งด้วยอ่ะนั่งด้วยไม่ร้อน
อุ้ยมัน มันอันนี้มันจะพังง่ายเหมือนอันนั้นอ่ะ
เออมันเป็นปูนขาวเหรอ
เขาทำไม้อัด
เนี่ยเหรออ่ะหนึ่งสองยิ้ม ยกมือสองนิ้ว
ผม
อืม
มีแก้ม
พี่แก้มเวินเวิน
ตาโต
อันซีนสังขะนะครับก็ทุกคนก็มาเที่ยวกันได้นะ อยู่ที่เทศบาลติดเทศบาลอำเภอสังขะ นะครับอยู่ซ้ายมือเนาะ เจ๊เจ๊
เกตเกตเกต
เห็นก๊อกน้ำอยากเปิดรดน้ำต้นไม้เลยนะ ไม่ต้องเปิดลูกมันแข็งอยู่ ไปไปมีระบบไฟอยู่ตรงเนี้ย
ไปต่อไปต่อ
ไปขึ้นไปขึ้นสะพานไปทางโน้นได้เลยปะ ดูนี่
มาแล้วมาลอดซุ้ม
ลองซูมดู
ลอดซุ้มไม้ไผ่
ซุ้มไม้ไผ่
ซุ้มไม้ไผ่ ที่สะพานเนี่ยเกสแล้วก็เดินอ้อม สะพานแข็งแรงอยู่ไหมแข็งแรงอยู่นะ
แข็งแรงครับ
ไปแม่พาไปขึ้นสะพานไป
ขึ้นได้เหรอทางนี้ขึ้นทางนู้นบอก
นี่ไงสะพานอยู่ตรงนี้ค่ะ
มีทางขึ้นนะ
ใช่ไหม
มีมีอยู่ปะ กังหอนนะครับ เป็น อะไรนะเนี่ยข้าวโพด ไปขึ้นสะพานนะครับอาจจะนะครับช่วงนี้ก็ไม่มีใครมาเดินนะครับก็พวกเราก็มาเดินกัน เงียบๆดีอ่าเข้าไป ขึ้นไปครับ ระวัง
ขึ้นเลยขึ้นเลยก้าวมันใหญ่แค่นั้นแหละไป
โอเคขึ้นไป ไป ไปถ่ายรูปก่อนหนึ่งสองเจ๊ หนึ่งสอง แชะเออช้ำ งึดหลาย นี่อันซีนสังขะนะครับก็แวะมา ชมกันได้ นี่ โอ้พี่เจ ตัวอะไรลูก ดอกไม้ดอกสีอะไร ก็ใช่อะไรทำไม ดึงยุบยุบ
ไม้
บ่
ไม้ไม้
เนี่ย
มัน
ยุบยุบ
เออเนี่ยมันมีรอยร้าว
ทางไหนไปดูนี่ก่อนอ่ะ ดูดิมีอะไรนะครับก็วิวสวย
ดูทางด้วยนะครับ
ของเราก็ทำอย่างนี้เลย
ใช่ก็ต้องมีทางนี้ไปในทุ่งนาไง
อืม ใช่ โอ้ไปเจ๊นำไปเจ๊ไกด์เที่ยวไปเจ๊พาเล่าให้ฟังหน่อย สวยไหมตรงนี้ สวยนะวิวสวยเนี่ยดูรอบๆนะครับทุกคน ดูนะรอบๆเนี่ย
เออมีปลาเนี่ยเขากำลังจับ
เออเนี่ยมีปลาอยู่เออนู่นขับไปเที่ยวทางนู้นหมดต้นนู่น เออเดินไปเดินไปทางนู้นเนาะ
ใช่เดี๋ยวก็เดินตามมันไปปะ
เออไป หรือทางนี้เนี่ยไปขึ้นเนี้ยไหมไม่ต้องอ่ะไปทางนี้อ่ะ
อ้าวมันเดิน
อันนี้ก็มีนะครับที่เดินที่ขึ้นสูงเนี่ยเดี๋ยวไปถ่ายรูป โอ้สังขะก็มีที่เที่ยวเยอะนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะ
เขาทำซุ้มหัวใจลูกเขาให้ต้นไม้เลื้อยเนี่ยเขากำลังเลื้อยขึ้นเนี่ย
แลนด์มาร์ค อืม
กำลังเลื้อยขึ้นไป
ใช่ซุ้มเหล็กเนี่ยซุ้มเหล็กหัวใจที่มันเกิดขึ้นนะ
ซุ้มหัวใจรูปดอกไม้
ไป ไปทางนู้นลูกนู่นไปดูกังหันลมทางนู้น ไอ้ติดถนนใหญ่หน่อยเสียงรถก็จะดังนะครับ ใช่ไหมครับ เสียงอะไรล่ะรถรถอะไรรถขนอะไร
แล้วก็ดิน
ขนดินเออปะ
วันนี้อ่านสอง สาม
เออร้อนไหมไป เดินไป
เธอเธอเธอ
ทอทอทอใช่ทอทอ วิ่งไป
ไม่ได้ทำ จะ
แอะแอะอย่าไปจับ
เออไปไปนู่นไปดูกังหันลมลูก
มานี่มานี่เดินตรงกลางมันมีน็อตเนี่ย
ระวังนะระวังในข้างล่างนะ
เดินตรงกลางเล่นตรงกลางน็อตนะ
ข้างล่างมันเป็น
บู
ตะปูเดินตรงตะปูตรงกลางนะครับ
ตะปู
มันมีเหล็กอยู่ตรงกลางนั่นแหละ
ไป เดินไป
เดินตรงกลาง
เดินนำ
เดินตามพ่อไป